สองข่าวใหญ่ในช่วงนี้ไปติดตามกันที่จังหวัดบึงกาฬค่ะเกิดเหตุคนร้ายบุกเข้าไปข่มขืนแต่ปรากฏว่าเหยื่อลุกขึ้นสู้จนคนร้ายเสียชีวิตค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่คนร้ายบุกเข้าไปในห้องนอนสาวใหญ่กลางดึกเพื่อที่จะข่มขืนนะคะภายในบ้านหลังหนึ่งพื้นที่บ้านโนนการสามัคคีหมู่ที่ 12 ตำบลคำแก้วอำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬค่ะแต่ว่าสาวใหญ่ไหวตัวทันนะคะทำการต่อสู้ด้วยการใช้ผ้าที่คนร้ายพันคอมันนะคะเพื่อปิดบังใบหน้ารัดคอคนร้ายจนแน่นิ่งไปจากนั้นวิ่งไปขอความช่วยเหลือก่อนที่จะมาพบว่าคนร้ายได้เสียชีวิตแล้วค่ะ ไปต่อกันที่จังหวัดพัทลุงค่ะพบศพหนุ่มวัย 32 ปีถูกยิงนับ10แผลเสียชีวิตบริเวณหน้าบ้านเช่าในพื้นที่หมู่บ้านโคกวาหมู่ที่ 3 ตำบลทุ่งนารีอำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุงจากการสอบถามทราบว่าผู้ตายได้ออกจากบ้านมาตามหาภรรยาที่หายไปประมาณ 10 วันก่อนที่จะมาพบว่าถูกยิงเสียชีวิตในที่เกิดเหตุซึ่งทราบว่าเป็นบ้านของแฟนใหม่ของภรรยาผู้ตายส่วนภรรยาผู้ตายและแฟนใหม่นั้นยังไม่พบตัวค่ะ และทั้งหมดนี่คือ2ข้อใหญ่ในช่วงนี้ข่าว Workpoint ช่วยคนไทยและไขความจริงค่ะ